แซ่บบ่พี่น้อง
อร่อยครับผมอร่อยครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือ วันนี้พี่น้องมาเยี่ยมมายามเดือนเสาร์เลยครับ เชฟบิ๊กก็ มีอะไรมาฝากมาต้อนน้องหนุ่มเนาะวันนี้ก็มีต้มแซ่บครับต้มแซ่บแล้วก็ผัดปลาไหลครับ โอ้ไม่รู้จะไหลไปถึงไหนครับ
ยอด ครับดู
นี่ก็
ครับ
เชฟบิ๊กก็อยากขอแนะนำให้พี่น้องรู้จักนะครับว่า คนที่แบบ เขาประสบความสำเร็จตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนี่ยเขาใช้วิธีคิดใช้ไหวพริบใช้วิธีปฏิบัติตัวใช้คำพูดยังไงถึงเขาถึงประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้ แนะนำน้องคนนี้เลยครับท็อปพันปลา
ครับผม ครับบริพาพันปลาอำเภอชำนินะครับ
เขามีฟาร์มครับมีฟาร์ม เป็นฟาร์มปลาฟาร์มครบวงจรเลยครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งไก่หอยปูปลากบโอ้เป็นน้ำเต้าปูปลาครับ นี่จริงๆครับมี บ่อมีสระอะไรอยากได้พันธุ์ปลาที่แบบ
ต่อได้นะครับ
โตเร็ว ผสมพันธุ์เร็ว
ครับผม
ติดต่อน้องท็อปพันธุ์ปลา
ครับ
ที่ชำนิได้ครับเบอร์โทร
ครับ 0807198676ครับผม
แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งครับน้องเก่งครับเนี่ย เห็นหล่อๆอย่างเงี้ยครับ หมูนี่เสร็จทุกตัวครับ <laughs> มีงานมีการก็สั่งหมูน้องได้ครับเราต้องสนับสนุนกันครับ
ติดต่อผ่านพี่บิ๊กก็ได้
ฝากผ่านเชฟบิ๊กก็ได้ครับ
อาหารครับผมอาหารร้านนี้อร่อยมากนะครับเด็ดนะครับ
คือ
มาเมนูต้องแนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ฮะ
ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับผมนะครับ
ฮะ
ชิมสักคำเนี่ย
จะเป็นทีเด็ดของทางร้านเลยนะครับ
ชิมให้ดูชิมให้ดูก่อน
น้องท็อปลองชิมให้ดู
หมับ
โอ้โห
ละลายในปากครับผมแก้วครับผม
อันนี้ก็เนี่ย ไม่ได้ทำจากใจนะครับตัวเนี้ยผัดปลาไหลเนี่ยไม่ได้ทำจากใจ
ทำจากอะไรพี่
จิตวิญญาณของพี่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้โห แจ๋ว
ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับเจบิ๊กครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย